The revolution will be live.
แล้วเราจะมาเล่น StunRace ที่ง่ายที่สุดในโลก รอ เฮิบจะไปเฮิบจะไปเฮิบจะไปเฮิบ เอาจะไปเฮิบจะมันก็ได้อยู่นะจังหวะนี้รับงานนอกสถานที่ไหมจ๊ะ 1,500 จะ 1,500 1,500 แน่นอน 1,500 1,500 ตลกละตลกละ Let's go สวัสดีทุกคนนะจ้าสวยๆเองจำได้ไหมจ๊ะ ทุกคนน่าจะจำสวยๆได้สวยๆคือ ที่หนึ่งในใต้ล่าเรื่องของ StunRace นั่นเอง จมน้ำไปหนึ่ง step ถ้วน ฮิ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  โอ้โห โดนไปอีกหนึ่ง step ถ้วน จังหวะนี้มาแล้วจ้า จังหวะนี้มันง่ายๆมันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของคนเรา เราคือที่หนึ่งในใต้ล่าเรื่อง StunRace นะจ๊ะจังหวะนี้สวย สวยจ้าเราขึ้นมาแล้วด้านบนด้านบนนี้ไม่มีอะไรยาก เดี๋ยวเราแค่ต้องเปลี่ยนมุมมองแล้วเจ๊ก็จะขับ F สวยๆก็จะขับ F1 ไปแบบชิวๆสวยๆก็จะขับ F1 ไปแบบชิวๆชิวๆในที่นี้ชิวจริงๆดูจากทางได้ทุกคน จังหวะนี้ม้วนขวาไปหนึ่ง step ถ้วน แล้วเราก็ซิ่งขึ้นไปข้างบน สวยเลยจังหวะนี้มาแล้ว เนี่ยเราจะรอ เราจะเล่นกันแบบง่ายๆแล้วนะจ๊ะทุกคนมันคือ StunRace ที่ง่ายที่สุดในโลกแม้แต่เด็กอนุบาล3ยังเล่นได้ และทุกคนก็ต้องเล่นได้เช่นกัน จังหวะนี้เราขึ้นมาบนนี้แล้วเราขึ้นมาได้ค่อนข้างรวดเร็วเลยทีเดียวเชียว การบ้านกองนั่งมองแล้วยิ้มทำตาฟรุ้งฟริ้งแล้วนั่งดู stream ต่อ นี่คือแหละคืออนาคตของประเทศไทย Very good เจ๊ก สวยๆขอชื่นชม ชึบมาอีกรอบหนึ่งโอ้ไม่ทันแล้วจังหวะนี้ ปุ๊บ เอ้ยสวยมากจังหวะนี้ เดี๋ยวใครที่ขอให้สวยๆมาแต่งสวยให้เล่นไม่มาเข้ามาดูนะสวยๆจะโกรธให้ดู สวยๆจะงอนให้สวยๆจะไม่คุยด้วยประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยทีเดียวเชียว สวยๆต้องขึ้นข้างบนแล้วจังหวะนี้สวยๆคือที่หนึ่งในใต้ล่าของเรื่อง StunRace ทุกๆคนจะได้ประจักษ์เป็นตาไอชิบหายไม่ถึงไอเวน <laughs> มันจะต้องทะแยงประมาณ 22 องศาเซลเซียส เมื่อกี้เราเลยไปประมาณ 00.5 เซลเซียสได้เลยทีเดียวเชียว จังหวะนี้มาแล้วทุกๆคนดูให้เป็นประจักษ์ตา มันจะต้องจังหวะนี้เท่านั้น นี่ไงเป็นยังไงล่ะ เจ๊สวยๆบอกแล้วสวยๆคือหนึ่งในจักรวาล StunRace จังหวะนี้เราจะต้องขึ้นข้างบนให้ดีๆเพราะว่าด้านล่างมันดูด แล้วเราก็มาจนได้ ฮึบ สวยไหมล่ะจังหวะนี้ มันง่ายๆกล้วยๆเด็กอนุบาล3ยังเล่นได้เลย จังหวะนี้สวยๆมาแล้ว สวยๆซิ่งมาแล้ว มันจะต้องเล่นภาพแบบนี้เท่านั้นนะจ๊ะทุกๆคนไม่งั้นมันวิ่งไปไม่ได้จริงๆจังหวะนี้สวยๆมาแล้ว จังหวะนี้มาแล้ว ใช้เจ็ตด้วยผ่านไปแบบง่ายได้ผ่านไปแบบง่ายได้ เอ๊บจังหวะนี้เราต้องเบรกก่อนโอเค เรามาถึงจุดอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างยากพอตัว สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะสวัสดีพีรวิทย์นะจ๊ะสวัสดีน้องนิรชานะจ๊ะ วันนี้ทุกคนจะเห็นที่สวยๆเล่น StunRace ที่เด็กอนุบาล3หลับตาก็ยังสามารถเล่นได้สวยๆจะเล่นให้ดูกับตรา ดูเป็นประจักษ์ตาให้ดีๆสวยๆจะผ่านแล้วสวยๆจะผ่านตรงนี้ไปแล้วไม่ผ่านแล้ว ดีจ้า ลืมโทษ ต้องจ้าวันนี้ ฮึบ ขึ้นมาแล้วจ้าจังหวะนี้เบรกนิดนึงไม่ได้แล้ว จังหวะนี้ไปสวย ชึบ ไปครับจ้าไปขึ้นไปจ้าไปจ้าขึ้นข้างบนจ้าขึ้นข้างบนจ้าโอเคแรงได้อยู่จังหวะนี้เยี่ยมกำลังดีเลย มันติดอะไรจ้าเนี่ย มันติดอะไรจ้า จังหวะนี้มาแล้วจ้าอะจึ๊บสวยสวยมากจ้า ไปเยี่ยม มาแล้วจังหวะนี้สวยมาก ไม่ต้องเกรงจังหวะนี้ฉันค่อนข้างเกรง ฉันค่อนข้างเกรงเลยทีเดียวเชียวโอเคแต่ฉันผ่านมาได้แล้วไป สวยมาก จังหวะนี้มาแล้วจ้า ฉันมาแล้วจังหวะนี้ ฉันมาด้วยความแรง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วฉันก็พุ่งเข้าไปในรู เอา ฮึบเช็คเดียวผ่านไปเลย สวัสดีทุกคนเลยจ้าฝากกด Like กดแชร์กันให้หน่อยนะจ๊ะ จึ๊บ โอ้โหทำไมมันเหวี่ยงแรงจังจ๊ะ มันใกล้จะ2 ทุ่มแล้วใกล้จะถึงวันเวลานัดของเราแล้ว เราต้องรีบผ่านให้ได้ จึ๊บ อันนี้ก็เบาไป จึ๊บ มาสวยจังหวะนี้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมาก โอเคสวยๆมาแล้วจ้ะ สวยๆมาแล้วจังหวะนี้ สวยๆมาแล้ว แล้วสวยๆก็ผ่านไปอีกอย่างง่ายได้ ด้วย StunRace ด่านนี้แล้วเด็กอนุบาล3ก็ยังสามารถผ่านได้ อ้าวชิบหายเลย checkpoint ผ่านอีกแล้ว
Coming like a Hellcat.